สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีพี่ตึงแล้วก็พี่แอมด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่ๆทั้งสองคนค่ะ ซื้อรถกับทางน้องแจ็คเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ เอาเอาจริงๆคือเราเนี่ยได้จองรถไว้โชว์รูมอื่น
ค่ะ
ก่อนก่อนที่จะไปดูรถที่มอเตอร์โชว์
ค่ะ
นะครับก็คือจองรุ่นไทเทเนียมไว้ นะครับแล้วก็ตอนที่ไปเดินเนี่ยคือผมก็ชวนคุณแอมไปเดินเฉยๆ นะครับบังเอิญมาเจอ น้องแจ็คนะฮะน้องแจ็คนี่ ก็เห็นเราไม่ได้สนใจอะไรดูรถหรอกเราก็เดินอยู่ใกล้ๆบูธตรงนั้นนะฮะเราตกลงว่าน้องแจ็คก็มา
ค่ะ ค่ะ
เชิญมาเห็นเราดูรถอย่างเงี้ยก็เลยพี่ลองดูรถ คันนี้ไหมก็แนะนำนะสิ่งที่ประทับใจน้องแจ็คคือ เป็นคนที่แบบ service mind นะฮะก็ไม่คิดว่าลูกค้าจะออกรถไม่ออกหรือไม่ออก
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าเขาเนี่ยพยายามพูดคุยนะฮะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยพี่ลองดูนะ แล้วเราก็จริงๆตอนนั้นเราจะกลับละนะครับก็ถือว่าเขาดึงเวลาเราไปเป็นชั่วโมงฮะ นะฮะนี่ก็ถือว่าเขามีความพยายามนะฮะแล้วก็ พยายามพูดพูดถึงว่ารถ สมรรถนะเป็นไงจะให้ลองขับด้วยนะครับแต่ว่าวันนั้นเราก็มีเวลาชั่วโมงหนึ่งส่วนวันนั้นก็ได้จองกับน้องน้องแจ็คนะฮะ ก็ถือว่า มันน่าจะเป็นบุพเพสันนิวาสนั่นแหละนะฮะเพราะรถคันนี้ พอเห็นปุ๊บยิ่งเป็น Wildtrak เราก็ชอบ นะฮะก็เลยคิดว่าคันนี้ออกให้ได้แล้วก็กำลังจะหมดใจอยู่แล้ว <laughs> หมดใจว่าเฮ้ยทำไมรถมันได้ช้าจังเลยจริงๆคือมันเป็นรุ่นนี้คือขายดีนะฮะก็ถือว่า น้องเขามีความพยายามนะฮะแล้วก็ วันนี้ได้รถสมใจ ก็คิดว่าได้เร็วกว่าที่คาดการตอนแรกคิดว่าน่าจะได้สิ้นปี
โอ
นะครับ
้
เพราะรถขายดีมากนะฮะแล้วก็ประทับใจในตัวน้องแจ็คจริงๆวันนี้ก็ตอนเช้าก็
โอ้ ค่ะ
มอบพายให้น้องแจ็คบอกให้ เป็นพนักงานที่ นะฮะขอให้ขายของได้ดีๆนะฮะ
เฮ้ยต้องโชว์
ขอบคุณมากเลยครับ
นะครับวันนี้
ต้องโชว์ต้องโชว์
นะครับประทับใจเขานะบอกเลยว่าถ้าถ้าตอนนี้ก็คือมีเพื่อนมีอะไรก็จะแนะนำให้มาซื้อกับน้องแจ็คนะซึ่ง
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เพื่อนก็สนใจอยู่นะกลุ่มเพื่อนที่จะไปแคมปิ้งเนี่ย เขาก็สนใจหลายๆรุ่นนะกำลังคิดว่าจะออก Raptor ดี หรือจะออก อีกตัวนึงเป็น
Stormtrak
Stormtrak นะเดี๋ยวลองให้เขา
ครับ
อ๋อ
ลองก็ขับดูนะก็คิดว่าประทับใจครับ
ต้องต้องถ้างั้นก็ต้องถามไปถึงว่า ตอนแรกที่จองไปเป็นรุ่นไหนคะพี่ เป็นไทเทเนียมขับสี่ไหม
ไทเทเนียม ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็เลยมาจบตรงที่ Wildtrak Everest Wildtrak
ครับ เพราะว่า ตัวนั้นเราก็รอแต่ไม่ได้ของโชว์รูมนี้นะ เป็นของโชว์รูมอีกที่หนึ่งครับ
ค่ะ อ่า
นะครับไม่อยากเอ่ยชื่อนะแต่ว่าโอเคเขาก็ดูแลนะจริงๆฟอร์ดเนี่ยถือว่าวันนี้มาแรง
ได้ค่ะได้ อ่า
ครับ
นะฮะชอบฮะชอบ
ครับ
ตัวรถเป็นไงบ้างคะพี่วันนี้
ดีครับ
เพราะว่าคันนี้เป็นสีดำแล้วก็ที่สำคัญคือตัวหนังสือตัวฟอนต์มันดำหมดเลย
คันนี้ถือว่า ใช่ครับใช่ครับตัวนี้คือดุมาก
หายากด้วย
วันก่อนน้องน้องแจ็คก็ให้ไปดูรุ่นตัวท็อปอะฮะตัวสีสีส้ม
สีส้ม
อืม
แต่ผมดูแล้ว ก็
ตัดใจ
เห็น ขับไปเนี่ยถามว่าถ้าเราเห็นรถสีส้มกับสีดำอันไหนชอบกว่ากันก็ตกลงเราก็มาสรุปที่สีดำนะ
ครับ
อาจจะด้วยโฉลกแล้วก็สีที่คุ้นเคยเนาะ
ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทุกคันที่บ้านใช้สีดำหมดเลย
สีดำหมด
โอ้ยถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นรถที่ขนเงินขนทองจริงๆ
นะครับ
เพราะว่ารถทุกคันสีดำขนาดนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นไงบ้างคะพี่
ดีฮะดีดีมากเดี๋ยวว่างๆจะมาทานกาแฟกับน้องแจ็ค
เพราะว่า
ได้ครับสตาร์บัค
เรื่อย
<laughs>
ได้เลยครับ
ๆครับผม
ที่ที่
เพราะพี่มาแต่เช้ามาก
น้องๆที่นี่น่า
ครับ
ครับ
รักทุกคน
ครับ
ครับ
อย่างน้องน้องนุที่ที่เมื่อวานเป็นคนมาสอนเรื่องการใช้
ค่ะ
อ่า
ตัวรถ
ตัวรถอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ก็ก็น่ารักมาก
ครับ
ครับ
อ่า คันนี้เป็นฟอร์ดคันแรกไหมคะพี่
คันแรกครับ
ใช่
คันแรก
ครับ
อ่ะทำไมพี่ต้องเลือกเป็นฟอร์ด
จริงๆจริงๆฟอร์ดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยน่าจะเป็นรถ อ่าอเมริกานะฮะแล้วเรามองว่ารถยุโรปเนี่ยรถทางทางอเมริกาเนี่ยดีแต่หลังๆนี้โอเคอาจจะมีบริษัทมาเทคโอเวอร์
ค่ะ
แต่ก็ยังมองว่าฟอร์ดน่ะถือว่าเป็นรถที่ story ดีชอบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์
ครับ
เป็นรถกระบะนะซึ่งไม่ได้นำเข้ามาประเทศไทยอยู่แล้วแต่แต่มองว่าตัวเนี้ยดุมาก ก็ความใฝ่ฝันนะครับบางทีอย่างมัสแตงผมก็ชอบนะ รถมัสแตงเนี่ยนะฮะแต่ตอนนี้คือ ขอเวลาอีกนิดนึง นะจะมาอุดหนุนอีก
เดี๋ยวมาจัดต่ออีกคัน
<laughs> นะครับ
อ่า
ครับ
งวดงวดที่จะถึงนี้ค่ะงวดที่จะถึงนี้
ครับ
ครับ
<laughs> อ่ามีอะไรฝากถึงทางโชว์รูมฟอร์ดพระรามห้าบ้างไหมคะพี่ตึง
ไม่มีฮะก็คือ
ไม่มีเลยเหรอ
ก็ ก็ยังบอกว่า training พนักงานดีนะ
ครับ
คือเราไม่คิดหรอกลูกค้าจะออกรถหรือไม่ออกรถซื้อไม่ซื้อแต่เรา มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าลูกค้ามาหาเรายังไงเราต้องบริการที่ดี
ต้องบอกว่าโชว์รูมเนี้ยเป็นโชว์รูมที่
นะครับ
อ่าเขาค่อนข้างแคร์ลูกค้า
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วแอมจองหลายที่
อืม
ค่ะ
อ่ามีคนตอนนี้มีแบบพอรถมันมาปุ๊บมันมาพร้อมกันทุกคนโทรมาแต่ว่ายังไงก็ต้องเลือกน้องเพราะน้องจะเป็นคนที่แบบ
อืม
คอยแบบพี่แอมนู่นนี่ตลอดเลยเขาจะแคร์ลูกค้า
ครับ
แต่กับคนอื่นก็คุยคุยแล้วก็ทิ้งเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้อยากให้พี่ตึงกับพี่แอมค่ะฝากถึงลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ดพระรามห้าหน่อยค่ะพี่
ครับก็ ก็เหมือนกับบุพเพสันนิวาสนะครับจริงๆเนี่ยออกรถที่ไหนก็ได้นะแต่ว่าบางทีการบริการเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะเพราะโดยเฉพาะน้องเนี่ยพอมีประเด็นอะไรก็จะตอบคำถามมาหมด นะครับไอ้ที่เราได้รถก็เพราะน้องด้วยนะฮะน้องก็เป็นแรงผลักดันให้รถเรานะฮะเพราะจริงๆคิว รถรุ่นเนี่ยผมว่าเยอะมากนะครับแต่น้องก็เลือกเราที่จะให้ รู้ว่าเรามีความต้องการจริงๆนะครับ เมื่อวานก็ ทำสัญญาเสร็จก็ออกรถได้วันนี้เลยถือว่าเร็วมากนะครับแล้วก็น้องมั่นใจน้อง
รวดเร็วรถมาถึงก็เร็ว
ติดฟิล์มติดอะไรให้หมดนะไม่ว่าเรื่อง ข้อตกลงอะไรก็ทำตามสัญญาหมดอันนี้ถือว่าสุดยอดมากนะครับขอจับมือนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ ได้ครับขอบคุณ
นี่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเสียงจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ เป็นเสียงจากลูกค้าจริงๆ โดยที่ อย่างนี้เลย เรียวๆมาแบบนี้เลยนะใครที่สนใจก็ลองสอบถามกับทางโชว์รูมได้ค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราค่ะ ฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ
เชิญเลยจ้า
ครับ ขอบคุณพี่ตึงแล้วก็พี่แอมมากๆเลยนะครับที่ไว้วางใจให้แจ็คได้ดูแล
ครับผมครับผม ครับ
นะครับก็ขอให้รถคันนี้ขนเงินขนเงินขนทองเข้าบ้านพี่เยอะๆเลย
โอ้โหครับ
ขอบคุณมากเลยครับที่ไว้วางใจให้แจ็คได้ดูแลขอบคุณครับ
ครับผม โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ